ตีสาวสองจะเป็นน้องชายของต่อตาหรือเปล่าไม่รู้ เอาละครับตอนนี้ตีสาวสอง คู่ที่
ไม่ธรรมดาเอาแล้วจะสวนกันเอาละครับเตรียมคันเร่งเข้ามาเต็มๆใส่กันมาเต็มสุดทีเดียวโอ้โหทะยานขึ้นทะยานลงไม่ธรรมดาแม่กระชากดีเหลือเกินเอาแล้วเลี้ยวโค้งออกคนละข้างไม่กล้ามองหน้าตรงๆกลัวชนกันไหมไม่ใช่กลัวจะโดนของกลัวจะโดนใส่เอาละครับเรียบไล่ไต่ใช่ไหมเอาละครับผู้เบรก อีกฝ่ายหนึ่งก็ยังแม่ผมดูอีกต่างหากดูดีดีต้องจับตาดูดีๆจ้า
เอาละครับแอลกอฮอล์คือบอกว่ายังไงเบรกยึดเบรกยัดว่ายังไงผ่านโกยหนึ่งผ่านโกยสองว่ายังไงแอลกอฮอล์สีสาวสองนั่นก็แอลกอฮอล์ทางเราถอยหน้าไปชน แอลกอฮอล์ซึมแอลกอฮอล์บอกว่าชน ถอยไปถอยไปถอยกลับมา ไปแล้วแอลกอฮอล์ ชนสองแล้วครับบอกทะยานออกไปแล้วว่ายังไงสีสาวสอง เซฟตี้เซฟตี้ปลดทันไหมปลดทันไหมเซฟตี้และแล้วก็หัว เข้าเส้นชัย
โอ้โหสุดมันเลยครับ
ก็อย่างที่บอกให้ท่านทราบเลยครับ
กลับมาตามต่อนะครับ
ดูนักแข่งแต่ละรายนั้นลีลาไม่เหมือน
การแข่งขันแทรกเตอร์คูโบต้าพันแกร่ง
บางรายก็ผิวก็ทนนะครับ
สนามแข่งบ้านกล้วยตำบลยางสว่างรัตนบุรีสุรินทร์ครับ
เอาดูดีๆครับท่านผู้ชม อีกสักครู่ มาฟังผลตัดสินการแข่งขันครับ
นี่เป็น คู่ที่ 6 ของรายการครับ
ซึ่งนะครับกับ ตีซาวสองนั่นเองนะครับต้องบอกว่าตั๋วใบนี้นะครับเป็นตั๋วใบที่6 นะครับที่จะได้เข้าไปในรอบ 16 ทีมนั่นเอง
แอลกอฮอลิซึม ปะทะตีสาวสองครับเมื่อสักครู่
เราจะแข่งกันนะครับทั้งหมดเนี่ย32 ทีมหรือว่า 16 คู่นั่นเองนะครับ
ชักธงก่อนก็คือ
เราจะดูเวลานะครับที่ดีที่สุดนะครับเพื่อเข้าไปแข่งขันในรอบถัดไปนั่นเองนะครับเดี๋ยวในช่วงนี้เนี่ยทางทีมสนามนะครับก็กำลัง
ฝั่งของ มุมแดงครับ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นตัดสินกันที่เวลาครับ ไม่ทำฟาวล์
เตรียมนะครับเตรียมสนามในเรื่องของตรงวงเลี้ยวนะครับเนื่องจากสนามเนี่ยต้องบอกว่า
ก็ ทำเวลาดีก็ชนะไปครับ เดี๋ยวรอฟังคะแนนครับ
เป็นสนามในพื้นที่ของเรานี่แหละนะครับทางทีมงานเนี่ยก็ได้ระหว่างนะครับแอลกอฮอล์ดิซึมนะครับกับตีซาวสองนะครับผลการแข่งขันออกมาแล้วนะครับเป็นฝั่งของแอลกอฮอล์ดิซึมนะครับที่เป็นฝ่ายเอาชนะนะครับตีซาวสองไปได้นะครับ ด้วยเวลานะครับ1 นาทีนะครับ14 วินาทีนะครับแล้วก็ทางตีซาวสองเนี่ยในรูสีแดงนะครับต้องบอกว่ามีการทำฟาวล์ไป1จุดนั่นเองนะครับทำให้เวลาบวกเพิ่มขึ้นมานั่นเองครับตั๋วใบที่6ที่ได้ไปนั่นก็จะเป็นแอลกอฮอล์ริซึมนั่นเองครับ
เรามาดูคู่ที่7กันบ้างท่านผู้ชม
แอลกอฮอลิซึมครับชนะไป
ดูซิว่าใครจะได้ถือตั๋วใบที่7ครับ
มุมแดงทำฟาวครับ ทำฟาวครั้งหนึ่งก็จะบวกเพิ่ม10 วิ
เบอร์ 26 ครับน้อยพัฒนา เจอทีมงานวัยรุ่นหมู่2ครับท่านผู้ชม เอาละครับ
นี่ครับมีการเคลียร์สนามครับ
อย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมแล้วครับว่า
รถขุดคูโบต้า
การแข่งขันรถนั้น ต้องอาศัยความแม่นยำ และก็สมาธิต้องเด็ดขาด
เบอร์26กับเบอร์29ว่ายังไงจะไปลุ้นหมู่สอง น้อยพัฒนารับผิดชอบเขียวครับไปลุ้นหมู่สองแดงแดงจะตามเครื่องแล้ว ทีทำท่าเอ็นเข้าเกียร์ ได้ ถอย
โอ้ ออกก่อนนะครับออกก่อน
ถอยตั้งหลักมา น้อยพัฒนา
นี่เป็นคู่ที่ 7ครับ
เมื่อสักครู่ท่านเครื่องรวดออกมาก่อน
กลับเข้าไปใหม่ คู่ที่7ของการแข่งขัน
รับผิดชอบสีเขียวครับเป็นรุ่นหมู่สองรับผิดชอบสีแดง
น้อยพัฒนานี่
ตามใจนะครับ
มุมเขียว
วัยรุ่นก็คือวัยรุ่นใจร้อนนิดนึง
วัยรุ่นหมู่ 2 นี่สีแดงครับ
คุณท่านผู้ใหญ่ใจดีครับท่านกำนันสมสวิตโสภาสนะครับวันนี้ให้ความรู้ความนะครับรู้ว่าท่านอยู่ในทีมแข่งหรือเปล่า เอาละ ดูครับเดี๋ยวที่ ว่ายังไง ยังไม่ให้ยังไม่ให้
สังเกตธงดีๆนะครับ
ถอยขึ้นไปหัวกลางพายเสมอถ้าตามออกมาเท่านั้น รู้จักไหมเคยดูหรือเปล่าเทพดิวเทพดิวเทพดิวไปไหนมา
กรรมการสะบัดถุงมุ้งก็ออกมาทันทีเอาละครับยังแซงกันอยู่แม่ยังพยายามจะแซงกันอยู่ไอ้ลูกเนี่ยพยายามเบียดขึ้นมาพยายามเบียดขึ้นมาดูจะเบียดได้หรือไม่แม่ไม่ธรรมดาแล้วตีโค้งได้ก่อนร่องแดงรูแดงร่องเปล่าละครับไม่ธรรมดาเป่าละเอาละเอาแต่เริ่มกลับทางแล้วครับตอนนี้เริ่มสับเปลี่ยนกันแล้วเกิดเป็นผู้นำมาบ้างเกิดเป็นผู้นำมาบ้างเป็นผู้ตามมานานตอนนี้เริ่มเป็นผู้นำแล้วจ้า
เอาเลยครับน้อยพัฒนาก็บอกว่าไปรุ่นหมู่สองจะลุ่นไปไหนลุ่นไปไหนว่ายังไงว่ายังไงน้อยพัฒนาเกี่ยวซ้ายเกี่ยวขวาขวางหน้าของเราผ่านทุ่นหนึ่งผ่านทุ่นสองแล้วก็จะชนไฟแล้วเปล่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาถอยออกมาอย่าไปชนกันแล้วกันชนเสีย10คะแนนเสีย10วิชนเสีย10วิว่ายังไงว่ายังไงวัยรุ่นหมู่สองวัยรุ่นหมู่สองกระชากเข้าไปแล้วตามไปกระชากเข้าเกลือมือขวาจับพวงมาลัยมือซ้ายจับเหยียบเอาหัวเหยียบกัน
เอาละท่านผู้ชมใกล้แล้วใกล้แล้วความจริงใกล้จะเห็นแล้วความจริงใกล้จะเห็นแล้วว่าเที่ยวนี้ใครจะเป็นผู้ชูธงเอาละครับเอาละครับเอาไม่ธรรมดาถอยไปถอยมากูดไปกูดมาอย่าพูดกันแล้วกันนะครับอย่าไปโดนอย่าไปโดนเส้นอย่าไปโดนสายโอ้ยตื่นโอ้ยไม่ธรรมดาแล้วอีกภาคนึงอีกภาคนึงก็ชนเหมือนกันชนแล้วจะดีนะเดินเครื่องต่อเดินเครื่องต่อเดินเครื่องต่อไม่เคยรอเล่นนะเนี่ยสู้เต็มทีเดียว
เอาละครับไปรุ่นว่ายังไงไปรุ่นหมู่สองจี้เข้าไปถ่ายมาน้อยพัฒนาก็ยาวซ้ายพัฒนาเกี่ยวซ้ายเกี่ยวหัวตรงกันถอยมายังไงถอยเทคนิคไปยังไงถอยได้หรือเปล่าไปรุ่นหมู่สองไปรุ่นหมู่สองน้อยพัฒนาถอยซ้ายถอยขวาแล้วก็ตรงตรงหรือไม่ตรงตรงหรือไม่ตรง
เอาโอ้สูสีครับสูสี เอา
เสร็จได้
ปลด safety ปลด safety วิ่งมาเอา
ใครจะว่ายังไง
โอ้ เฉือดเฉือนเลยครับ
แล้ว เก็บแล้วก็ถอดขอบคุณครับ
เฉือดเฉือนกันแบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลยครับ
เที่ยวที่ 9 แล้วเที่ยวที่ 7 การแข่งขันเที่ยวที่ 7ครับท่านผู้ชม
คู่ที่ 7 ของการแข่งขัน
ก็เรียกเสียงเฮฮาจากท่านผู้ชมกันพอสมควร
โอ้โห สุดมันเลยครับ
ขอบคุณนักแข่งทั้งทุกทีมเลยนะครับขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้
ดูกัน6 ถึง 10นะครับ
แล้วก็อดขอบคุณไม่ได้ครับทีมงานบริษัทใหญ่
สำหรับชั่วโมงนี้
นะครับบริษัทเกษตรรุ่งเรืองแทรกเตอร์แอนด์คอมไรมาถึงเที่ยวที่8กันบ้าง
เดี๋ยวรอผลการแข่งขันครับ คู่ที่8ครับ
เบอร์8ครับแมนพันไร่ แม่ชื่อไม่ธรรมดาเจอวัยรุ่นแรงสูง
แมนพันไล่กับวัยรุ่นแรง
เอาละครับท่านผู้ชม
ครับ
สูง
ดูดีๆ
ผมนะครับ ครับขออนุญาตอาจารย์แป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตประกาศผลนะครับสำหรับตั๋วใบที่7นะครับระหว่างน้อยพัฒนากับวัยรุ่นหมู่2นะครับผลการแข่งขันออกมาแล้วนะครับก็จะเป็นฝั่งของ น้อยพัฒนานะครับที่ทำเวลา เบียดเอาชนะไปได้ด้วยเวลา1นาทีนะครับ48วินาทีนะครับทำให้เอาชนะนะครับของวัยรุ่นหมู่2ชิงตั๋วใบที่7เข้าไปสู่รอบ16ทีมนั่นเองครับ
เอาละครับท่านผู้ชมถือว่า
คู่ที่7นะครับน้อยพัฒนาเข้ารอบครับ
ในรอบแรกนั้น เรากำลังเดินทางมาจะถึงครึ่งทางแล้วท่านผู้ชม มาดูเที่ยวที่8ครับรอบครึ่งทางนะครับ ตัวใบที่8ใครจะเป็นคนที่ได้ นะครับใส่มาแล้วแบบทีเดียว
เที่ยวนี้ พันไร่ พันไร่กับวัยรุ่นแต่งกันมา ว่ายังไงพี่มาเอากับแมนพันไร่เพราะว่าแมนพันไร่เลยมาจากวันหนึ่งปีหนึ่งรับเป็นจ้างนาปีนาปานนาปีละพันไร่ปีละพันไร่คูณ800เป็น800,000ว่ายังไงแมนพันไร่กับพยานวัยรุ่นหมู่สองวัยรุ่นพี่มาเอาพี่มาเอา หัวกลางคนรับคนซ้ายของผ่านชุดผ่านรุ่นสองว่ายังไงมวยลีกนั้นมวยลีกนั้นตอนนี้วัยรุ่นแสงสูงวัยรุ่นแสงสูงปี้พันไร่ว่ายังไงแมนพันไร่แมนพันไร่ก็คู่กี้สูสีใส่กันมาแล้วครับพันคุณ
เอาละครับแม่ลูกแดงนั้นพยายามกระแทก จะหนีได้หรือไม่แอนได้เอาละครับไอ้กันแม่ไม่ธรรมดาผลสูงคนเดียวแล้วก็ถอยหลัง มาแม่ไม่มีคนแต่กระดอนทีเดียวเอาละครับผลเป็นครั้งที่สองแล้วทีนี้ก็วิ่ง
เอาละครับแมนพันไร่คู่กี้สูสี
โอ้ใครจะชนะใครจะชนะเอา
เด็ดว่ายังไงเด็ด
โอ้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 
ในละ800พรุ่นพันเดือน800,000นาปีนับฟังบนถูกกระบอกมีครับพี่น้อง
โอ้โห เรียกแฟนๆนี่ลุ้นตัวโกง
โอ้โหสุดมันเลยครับ
คู่นี้ ก็ถือว่าสู้กันยิบตาจริงๆ
เดือดจริงๆ
โอ้โห แลกด้วยไหวพริบปัญญาฮะเมื่อกี้
คู่ที่8ครับ
พอถึงก่อนก็จริงครับแต่เข้าที่ยังไม่ได้
เริ่มเดือดขึ้นมาทุกทีนะครับ
แม่ก็ยังไม่สามารถจะปลดล็อกแล้วโดดลงมายกธงได้เอาละครับท่านผู้ชมนี่แหละครับความสามารถของแต่ละคนไม่เหมือนกันฮะ
มันจริงๆ
ดูต่อครับ
แมนพันไร่นะครับกับวัยรุ่นนะแรงสูง BY ป้ามนะครับผลการแข่งขันต้องบอกว่าวัยรุ่นแรงสูงนะครับเบียดเอาชนะนะครับไปได้ด้วยเวลานะครับ1 นาทีนะครับ20 วินาทีนั่นเองนะครับตั๋วไปที่8เข้าสู่รอบต่อไปครับ
เอาละครับท่านผู้ชม
ผลการแข่งขันออกมานะครับ
มาดูตั๋วใบที่
ฟังจากพิธีกรประกาศ
9 นักแข่งทั้งคู่ความพร้อมมีเรียบร้อยแล้วเป็นคู่ที่9ครับเป็นศรีนรงค์หนึ่งครับเจอทีมงาน
อ้าวคู่ที่9ครับ
นครนนท์ ครับศรีนรงค์กระเหือมเล่า ยังกระเหือมเล่าผู้ชม
ที่หกว่ายังไงนครนมนครนมลูกน้ำนครนมลูกแดงว่ายังไงสีนรงลูกน้ำเงินว่ายังไงใส่กันมาแบบน้ำใส่กันมาแบบจากหัวกำแต่คนลำท่านผู้ชมมาดูให้ดีนี่ให้ดูครับเลี้ยวแล้วแล้วเข้าโค้งก็รุดตึ๊ดตึ๊ดเหยียบพะเล็ก สีนรงสีนรงกับนครนมกันจะอยู่กันจะไปกันจะบุกกันจับผ่านทุนผ่านทุนสองชนไปแล้วว่ายังไงกวยหนึ่งกวยหนึ่งเอาให้ได้เอาได้นครนมว่ายังไงสีนรงอยู่ฝั่งนู้นว่ายังไงจะชนกวยนะจ๊ะ
โอ้ชนกลวยแล้วครับ
เอาละครับเที่ยวนี้คู่นี้ฝีมือน่าจะใกล้เคียงน่าจะใกล้เคียงครับชนบ่อยชนบ่อยชนแล้วจะดีโอ้ย
โอ้ฝั่งนี้นำโด่งครับ ชนแล้วครับกลวยแรก
ทำเป็น
เสาแรก
ทางกันไม่ได้ ออกแรงออกแรงว่าจะแซงก็แซงไม่ได้แต่ตัวจะชนอยู่แล้วนะตัวจะถอยแล้วนะเอาคู่นี้น่าจะมีเฮคู่นี้คู่ที่สูสีเป็นฝีมือทีเดียวท่านผู้ชม
เอาละขนมหลบไปมองหน้ามองหลังแล้วขนมเลี้ยวซ้ายแล้วหัวเครื่องเลี้ยวขวาอย่างรุนแรงเลย ต้องทำโคมาวิ่งตรงแล้ว หัว ไปเลี้ยวซ้ายเข้าเกียร์มาจับมา แล้วก็เขาเกียร์ เรือปุ๊บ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  ท่านผู้ชม
ก็เสียงเบรก
โอ้แรงจริงๆครับ
เสียงเบรกมันโดนเบรก
โอ้โหแม้แต่นักพากย์ครับยังลุ้นตัวโก่งเลยครับเมื่อกี้ว่าจะชนอะไรต่อไปอีกไหมโอ้โหไม่ธรรมดาครับ สำหรับวันนี้นะครับ นอกจาก
นครดงนะครับผลการแข่งขันนะครับต้องบอกว่าทั้งสองทีมเนี่ยแข่งกันได้คู่ขี้สูสีกันมากเลยนะครับ ทีนี้มาดูนะครับในเรื่องของการแข่งขันนะครับ ฝั่งลู่สีแดงนะครับนครดงเนี่ยไม่มีฟาวล์นะครับ แต่ฝั่งลู่สีเขียวนะครับศรีนรงค์เนี่ยฟาวล์ไปหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือถอยหลังชนเชือกขาดตรงจุด ซิกแซกหลบกลวยนั่นเองนะครับทำให้นครดงเนี่ยเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ด้วยเวลา1 นาที 15 วินาทีครับ
นั่นคือผมครับของคู่นี้กัน
นครดงครับเมื่อสักครู่ชนะไป
ไปดูเที่ยวที่10กันบ้างท่านผู้ชม
คู่ที่10 ครับ
เป็นวัยรุ่น หมู่6ครับหมายเลข13เจอกับเมียสั่งลุย
วัยรุ่นหมู่ 6ปะทะเมียสั่งลุยครับ
ดูซิว่าเมียจะสั่งลุยได้จริงหรือไม่
สีเขียวนี่วัยรุ่นหมู่ 6 สีแดงนี่
สองทีม เอาละครับ ความพร้อมเรียบร้อยรอแค่สัญญาณธงจากจุดปล่อยเท่านั้นเอง
เมียสั่งลุย
ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ที่ให้เกียรติกับลูกทุ่งคนเหนียวจากกาฬสินธุ์ครับร่วมบรรยาย
คู่สุดท้ายสำหรับชั่วโมงนี้ครับ
เอาละครับผู้ชมเป็นวัยรุ่นหมู่6ครับเจอเมียสั่งลุย สั่งลุยจริงหรือไม่
ดูกัน5 คู่ ช่วงหน้าค่อยดูต่อ
โอ้โห ครับ จากกระดานวันไหว
และครับท่านผู้ชมเที่ยวที่10กับ13ครับเจอกันที่4วัยรุ่นหมู่6รับผิดชอบลูกนักเทียมรับเมียสั่งลุยรับผิดชอบลูกไหนมาไหมเมียสั่งลุยจะตามใจเมียหรือเปล่าว่ายังไงไม่รู้หมู่6ก็ไม่ยอมคู่ขี้สู้ที่มันจะมาโค้งคนหนึ่งโค้งซ้ายคนหนึ่งโค้งขวาคนหนึ่งโค้งซ้ายคนหนึ่งโค้งขวาตรงมาแล้วตรงมาแล้วผ่านทุนเลยหรือเปล่าว่ายังไงเห็นควายไหมเห็นควายไหมจะมาฉบัดหวังเดียวคะแนนจะเสียว่ายังไงว่ายังไงวัยรุ่นหมู่6โอ้โหกระชากแรงกระชากแรงแซงโค้งบิดเข้ามาบิดเข้ามาผ่านกลวยกลวยหนึ่งกลวยสองโอ้โหเมียสั่งลุยก็ไม่จะพอถอยหน้าถอยหลังเมียสั่งลุยเมียดูอยู่นะเมียดูอยู่นะ24ไว้ในลูกน้ำแดง
โอ้โหแต่จะเชื่อ เมียหรือเชื่อคนใหญ่
โอ้โหเมียสั่งลุยนี่น้ำโด่งเลยครับ
ครับโอ้โหแม่ดูหนึ่งก็ไม่แตกต่างนะครับ ไม่ใช่นักแข่งมืออาชีพ ธรรมชาติในเรื่องของเราพลาดบ้างผิดบ้างแม่ ได้เอาละครับแม่กระชากคนเดิมแล้วก็ถอยมาพร้อมที่จะชนอีกรอบสองไม่ธรรมดาแล้วอีกนิดนึงพยายาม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 จะเข้าเส้นชัยให้ได้ จะไหวหรือไม่จะนิ่ง พยายามคือ คนจะเข้าเส้น
<laughs> โอ
เข้าเส้นชัย
้ ชิวๆเลยครับเข้าเส้นชัยแบบชิวๆเลย
โอ้โห เดินแบบสบายสบายเลยครับวัยรุ่นหมู่หก แล้วก็เมียสั่งลุยมองซ้ายไปดูหน้าเมียหน่อยนึงถอยจากเข้าเส้นชัยอยู่เจ้าพนะ
<laughs>
ขอบคุณมากมายครับนักกีฬานะครับนักแข่งรถทั้งสองคนนะครับทั้งสองทีม
โอ้โห มันจริงๆครับ
โอ้โหวันนี้ผ่านมาได้10 เที่ยว
เมียสั่งลุยแล้วครับ
นะครับ10 เที่ยว
ลุยเข้าเส้นชัยไป
ว่ายังไง 20 พัน10 เที่ยวโอ้โห
สำหรับคู่ที่10
ได้แล้วครับระหว่างใครที่จะทำคะแนนสูงสุด
เดี๋ยวรอฟัง
ใครทำคะแนนช้าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะแจ้งให้ทราบ
เวลา
ผลการแข่งขันออกมาแล้วนะครับ เมียสั่งเลยเนี่ยได้ผลจริงๆนะครับ ชนะไปได้ด้วยเวลา1 นาที 26 วินาทีนะครับทำให้เข้าสู่รอบต่อไปเพราะเมียแท้ๆเลย
เมียสั่งลุยครับชนะไป
เที่ยวที่11ท่านผู้ชมครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวตามกันต่อช่วงหน้าครับสวัสดีครับ
หน้าที่ของเบอร์19ครับคุณดัมซิ่ง
ช่วงหน้านี่
2
11 ถึง 15 ครับ